วันนี้อาการเป็นไงบ้างคะ
ปวดตรงนี้ค่ะ ปวดสะบักแล้วมันร้าวขึ้นคอ แล้วแขนข้างขวาไม่มีแรง
ปวดสะบักร้าวขึ้นคอ
จ้ะ จ้ะ
ปวดฝั่งซ้ายใช่ไหมคะ
ปวดฝั่งซ้ายค่ะหันไม่ค่อยได้
เพราะว่า การเคลื่อนไหวซ้ายขวาก้มหน้าเงยหน้านี่คือจำกัดละ
ค่ะใช่ติดค่ะ
มันตึงเนาะ
ค่ะตึง
ตึง แล้วก็แขนข้างขวาไม่มีแรง
ไม่มีแรงค่ะ
โอเค ลักษณะงานเป็นยังไงบ้างคะต้องนั่งนาน
ต้องยืนนานค่ะ
ยืนนานใช่ไหมคะมีใช้แขนใช้
ค่ะ ใช้แขนข้างขวาเยอะค่ะ
โอเค ทีนี้เดี๋ยวลองหันหน้านะคะหันหน้าไปทางขวาก่อน สุดเลยนะคะเอาแค่ไหนแค่นั้น อันนี้คือตึงละ
ตึงแล้วค่ะ
ตึงคอฝั่งซ้ายหรือขวา
ซ้ายค่ะ
ซ้ายเนาะตรงนี้เนาะ
ค่ะ
แต่ไม่ได้มีร้าวลงสะบักร้าวลงแขนใช่ไหมคะ
แขนนิดนึงค่ะ
ลงแขนนิดนึงถึงตรงนี้ไหม
ค่ะค่ะ
ขออีกข้างหนึ่งค่ะ หันไปทางซ้ายสุดเลย ซ้ายอย่างนี้ความรู้สึกเดียวกับข้าง
หนักกว่าข้างหนักกว่าเมื่อกี้ค่ะ
หนักกว่าข้างนี้อีกเนาะ
เออไม่ข้างซ้ายอะค่ะถ้าหันมาทางนี้ข้างซ้ายแบบจี๊ดเลยค่ะ
จี๊ดเลยลงไหมตรง
ลงสะบัก
สะบักซ้ายเนี่ยเนาะ
ค่ะ
โอเค ทีนี้ เงยหน้ามองเพดาน เงยสุดอย่างนี้เป็นไงบ้างลงไหมคะตอนเงย
นิดนึงค่ะจะสะบักซ้ายค่ะ
หนักๆก็จะลงซ้ายหมดเลย
ค่ะ
โอเค